สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วในช่องของ G Five Phataluy นะครับ วันนี้คอนเทนต์ที่พวกเราจะมาทำคือหนึ่งเมนูสำหรับคนพิเศษนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ วันนี้คนพิเศษของเราไม่อยู่บ้านนะครับ คนพิเศษของเราไปโรงเรียนนะครับ ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำกินกันเองนะครับ เมนูที่เราจะทำกันวันนี้คือกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ นี่ก็คือร้านที่พวกเราจะไปเลือกซื้อของกันในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของที่ต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์นะครับ ขั้นแรกที่เราจะทำคือเราต้องทำไข่ดาวก่อนนะครับ ตอนนี้กระทะเราก็ร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำการตอกไข่ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทอดไข่ดาวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำผัดกะเพรานะครับ ขั้นแรกเราก็จะไปตำพริกกันนะครับ ตอนนี้เราก็ตำพริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาพริกที่เราตำไว้ใส่ลงไปในกระทะนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปในกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนำพริกใส่ลงไปในกระทะแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไก่ตามลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำไก่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ไก่เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเตรียมผัดกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการหั่นถั่วฝักยาวจะใส่ลงไปในกะเพรานะครับ หลังจากเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำถั่วฝักยาวไปล้างกันนะครับ แล้วเราก็จะใส่ลงไปในกะเพรา ต่อไปเราก็จะมาทำการหั่นพริกหยวกกันนะครับ หลังจากที่เราหั่นพริกหยวกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะเอาพริกหยวกที่เราหั่นไปล้างกันนะครับ หลังจากทำการล้างเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะใส่ลงไปในกะเพราที่เราเตรียมกันไว้นะครับ หลังจากทำการล้างเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะใส่ลงไปในกะเพราที่เราเตรียมกันไว้นะครับ นี่คือภาพหลังจากเราใส่พริกหยวกลงไปแล้วนะครับ ขั้นต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเด็ดใบกะเพรานะครับ หลังจากที่เราเด็ดใบกะเพราเสร็จนะครับ เราก็จะนำใบกะเพราที่เราเด็ดแล้วไปล้างนะครับ หลังจากที่เราล้างใบกะเพราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ ใบกะเพราลงไปในผัดกะเพราของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่ใบกะเพราลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็คือขั้นตอนของการปรุงรสนะครับ และนี่จะเป็นวัตถุดิบของการปรุงรสนะครับ สิ่งแรกที่เราจะใส่ลงไปนั่นคือน้ำมันหอยนะครับ ต่อไปจะเป็นซอสปรุงรสตราแม็กกี้นะคะ และอย่างสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปนั่นคือซีอิ๊วดำนะคะใส่ลงไปนิดเดียวพอ ตอนนี้กะเพราของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ